สวัสดีครับพบกับช่อง Extra Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ เก้า มีนาคมนะครับก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมีการโอนเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มของผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระในช่วงกลางคืนนะครับเป็นการโอนให้กับคนที่มีการปรับเปลี่ยนสถานะไปเมื่อมีการอัปเดตข้อมูลในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาหรือว่าประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับณวันนี้เองนะก็จะมียอดเงินเข้าแล้วนะครับช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณเช้ามืดนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ สาม มีนาคม มีการปรับเปลี่ยนสถานะจากที่ไม่ได้รับเงินเยียวยามาเป็นผู้ที่ได้รับเงินเยียวยานะครับวันนี้ลองเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบยอดเงินดูนะครับว่าคุณได้รับยอดเงินโอนเข้ามาทางบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่มียอดเงินโอนเข้ามาในบัญชีพร้อมเพย์นะครับผมแนะนำว่าให้ไปทำการตรวจสอบสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถโอนเงินจากทางประกันสังคมมาเข้าบัญชีของเราได้นะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามข้างบนนี้กดเข้าไปดูได้เลยนะครับก็จะมีหลายๆสาเหตุเลยนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถรับโอนเงินจากทางประกันสังคมได้ซึ่งบางสาเหตุเนี่ยเราอาจจะคาดไม่ถึงนะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือว่าขัดข้องใจว่าทำไมตัวเองลงทะเบียนแล้วทุกอย่างถูกตามขั้นตอนแล้วทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับผมเองก็มีวิธีการมาบอกนะครับว่าเราจะไปตรวจสอบเช็คสาเหตุยังไงได้บ้างนะครับว่าด้วยสาเหตุอะไรทำไมเราถึงไม่ผ่านเกณฑ์การรับเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพอิสระในช่วงกลางคืนในรอบนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คตรวจสอบนะครับก็ให้เราไปที่เพจ ชื่อว่าชมรมกลุ่มศิลปินและบันเทิงแห่งประเทศไทยผมเองเคยให้ข้อมูลหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าในเพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจที่รวบรวมกลุ่มของผู้ที่ทำงานหรือว่าประกอบกิจการหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะมาร่วมกลุ่มในกลุ่มนี้ได้นะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารต่างๆในการช่วยเหลือนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยทางเพจนี้เขาก็เป็นผู้ที่จัดการอัปเดตข้อมูลต่างๆให้กับทางประกันสังคมนะครับทีนี้ถ้าเราจะตรวจสอบว่าทำไมเราถึงลงชื่อแล้วเราสมัครประกันสังคมแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ทำไมเราถึงไม่ได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้ทางเพจชมรมกลุ่มศิลปินและบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีแอดมินนะครับที่คอยดูแลแล้วก็แจ้งข้อมูลเข้ามานะครับว่าถ้าใครที่ติดขัดหรือว่าขัดข้องอยากจะทราบสาเหตุนะครับคุณสามารถที่จะ inbox เข้าไปสอบถามได้นะครับโดยที่ให้แจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทาง inbox นะครับแล้วก็ทางแอดมินเนี่ยเขาจะตรวจสอบตรวจเช็คให้ว่าเพราะสาเหตุอะไรคุณถึงไม่ได้รับสิทธิ์รับยอดเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับเพราะว่าทางแอดมินเองเนี่ยเขาก็มีการทำงานที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับจากที่ผมได้ ติดตามมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของโครงการการให้เงินเยียวยาในรอบนี้เลยนะครับซึ่งทางแอดมินเนี่ยเขาจะมีการส่งข้อมูลต่างๆให้กับทางประกันสังคมแล้วก็จะมีขึ้นชัดเจนนะครับมีการตรวจสอบข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเลยว่า ด้วยสาเหตุอะไรว่าถ้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ด้วยสาเหตุอะไรหรือถ้าได้รับสิทธิ์แล้วโอนเงินไม่ได้ติดขัดเรื่องของการโอนเงินด้วยเรื่องอะไรนะครับเขาจะมีเหตุผลต่างๆใส่ชัดเจนเลยนะครับก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากจะทราบสาเหตุนะครับว่าทำไมคุณถึงไม่ผ่านเงื่อนไขการรับเงินเยียวยาในรอบนี้ก็ลองไปติดตามให้ข้อมูลกับทางเพจนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอสรุปสำหรับเกี่ยวกับโครงการนี้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยก็มีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนธันวาคมมีการเปิดให้ลงทะเบียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือว่าให้ลงทะเบียนกับทางกลุ่มสมาคมศิลปินนักร้องนักแสดงแห่งประเทศไทยนะครับให้มีการรับรองต่างๆมีการส่งข้อมูลมีการอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆนะครับจนมาถึงเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาปลายๆของโครงการแล้วละกันนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการโอนเงินเก็บตกให้กับสมาชิกที่ผ่านเกณฑ์การได้รับเงินเยียวยาแต่ว่าอาจจะติดขัดในเรื่องของการรับโอนเงินต่างๆนะครับก็จะมีการโอนเก็บตกให้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องนี้เองนะครับผมเองก็ขอสรุปอยู่ที่คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ช่วงหลังจากนี้ไปนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ยังจะมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่ว่าอาจจะลดน้อยลงเนาะแล้วก็จะมีเรื่องอื่นมาแทนที่นะครับ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถมาทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะเข้ามาตอบให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับช่องผมเองเนี่ยเป็นช่องที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้แล้วก็มีการรีวิวของนะครับมีการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ it เทคโนโลยีต่างๆถ้าใครที่เข้ามารับชมช่องผมแล้วและยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe นะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกสองช่องทางด้วยเป็นช่องทางของเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางของ TikTok นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันข้อมูลให้แบบนี้อยู่ตลอดตลอดเลยอย่าเพิ่งนี้หายไปไหนกันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ